สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องข้าวหอมตาอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เราก็จะมาแจกบ้าน อี พี สองนะคะ เนื่องจากผู้ติดตามครบสามร้อยแต่ว่าแอบเกินไปนิดนึงนะคะ มาห้าคนพี่ก็เลยจะรวม อี พี หนึ่งแต่ว่าจะไม่ได้รวมเยอะนะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว นะเดี๋ยววันนี้เราจะไปแจกวัดกัน ใครเคยไปวัดนะคะวัดนะคะ ใครเคยไปวัดนะ ทุกคนต้องเคยไปสิ โอ้โห เสียงไอ ดังนะคะ แต่นี่เป็นเสียงไอตาเรานะ ปกติตาเราจะไอปกติเลยนะคะ ตั้งแต่ไม่มีโควิดแล้ว อย่าไปสงสัยตาเถอะ นะคะ ตอนนี้เขียนว่าวัดเล็กนะคะ ที่เขียนว่าวัดเล็กเนี่ย เพราะว่าเรามีแบบต้นทุนน้อยไง เดี๋ยวเราจะให้มาดูโครงสร้างวัดนะคะ อันนี้คือโครงสร้างวัดนะ เล็กๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีที่นะ ใครอยากเอาไปทำละครสั้นอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะทำสักสิบ อี พี ถึงจะจบนะคะ แต่ว่าใครอยากส่ง ไอ ดี มาให้ก็ส่งมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็คือเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหมเหลือหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากทำไมถึงเหลือหกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือหกเปอร์เซ็นต์นี่เพราะว่าเมื่อกี้เราเอาไปเล่นมานะคะ ก็คือ ที่อยู่ของพระนะคะนี่นอนได้สองคนนะ แม่ชีนอนข้างล่างนะคะ เพราะว่าแม่ชีน่ะไม่ไม่เหมือนพระนะคะ แม่ชีส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ชาย ไปดูตรงนี้นะคะ ก็คืออะไร คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเฮ้ยเริ่มร้อนแล้วอะ เนี่ยห้องน้ำ นะสำหรับคนที่เคยไปวัด ตรงนี้คืออ่างน้ำนะคะ ไว้อาบน้ำพระนะ เดี๋ยว อี พี ต่อมานะคะ เราจะสอนนะ บ้า โอ้ย นี่จะเย็นแล้วนะคะ นี่มัน เอ่อ สี่โมงเย็นแล้ว โอ้ยตาย นะ แล้วก็จะไปแจก ไอ ดี นะคะ แล้วก็สอนไปด้วยนะคะ อี พี สองนะคะ มาช้ามากเลย อี พี สองนะคะ สิบ คนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจกบ้านกันนะคะ เอ้ย แจกวัดสิ เออ อุ้ย กดผิดบ่อยมากเลยนะคะ นอกจากช่วงนี้มือรั่นนะคะ แจกกัน ไหนดูนะคะ มีเวลาให้แคปด้วยนะ อ่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงสิบนะคะ โอเค เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบนะคะ คือเราเป็นคนที่นับเลขไวอยู่แล้วไง อ่านะ สำหรับนะ โอ้ย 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 อะไรบ่อยแท้นะ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ เรามีแอปแอปหนึ่งที่เราจะมาช่วยนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย